เมื่อท่านทำวัดเสร็จแล้วใส่ได้ตอนไหนก็คอยปรึกษาหัวหน้าคณะพระอาจารย์รอสักครู่แต่ที่แน่ๆตอนนี้ใส่บาตรพระคุณเจ้าที่ประจำประเทศไทยและมาประจำอยู่ในประเทศอินเดียและประจำอยู่วัดไทยนาลันทาและสามเณรในโครงการบวชสามเณรเพื่อสืบทอดพระศาสนาตามแนวความคิดของท่านอาจารย์พระครูปริยัติธรรมวิเทศดร.พระมหาพันธ์เจ้าวาดองค์ปัจจุบันท่านมองการไกล ข่าวพระญาณวิเศษ พระคุณเจ้าองค์นี้เป็นเจ้าวาดวัดเขาสุกิมท่านชอบมากท่านมีความสุขมากเพราะเป็นอาจารย์ใหญ่ที่นี่ท่านมองการไกลอาจารย์นิเวศครับ ไปข้างหน้าไปที่เดิม เพื่อถ่ายรูปโยมทุกคนอยากจะถ่ายรูปสมณเณรที่เรที่เรพันเตอานะโอเคนายที่เรชุตินั่นเหมือนกัน สามเณรจะโอเคจะได้โชว์ยืนต่อหน้าหลวงปู่เจกัสสปีว่าเป็นลูกหลานของประเทศอินเดียเอาจับภาพผมอยากจะมีความสุขที่สุดครับคณะพระอาจารย์มากับคณะของใครเนาะ มาแล้วผู้ริ้วแต่ว่าอายุมากแต่ว่าหน้าตาเหมือนเด็กหน้าตาไปอยู่เมืองโคราชอยากเป็นนักปราชญ์ไปอยู่เมืองอุบล
เหลือไปองค์หาองค์
ตอนแรกสามเณรบอกอาจารย์อย่าพูดว่า
พระศรีลังกา ศรีลังกาที่แค่
ไม่คำปั๊มไม่คำปั๊มอาจารย์
หูแล้วบักคำป้อม
อันนี้ให้ไปแล้ววันนั้น100 รูปีน่ะ
บริเวณนี้คือบริเวณที่ลัทธิทั้งหกเนี่ย มาพากันมาชุมนุมเวลาพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเสด็จลงทางด้านเนี่ยเสด็จขึ้นเสด็จลงจะพากันซุบซิบหัวเราะต่อกระซิบ คือ เหมือนกับเชิงว่า เยาะเย้ยอะไรประมาณนี้นะ ทางด้านบนเป็น กุฏิที่พระองค์ทรงประทับอยู่ เสด็จทางด้านนี้แล้วก็ไปเชื่อมต่อ ภูเขา คิชกูฏ นี่คือรอยเชื่อมต่อ ของเขาสองลูกนี้ พระโมคคัลลานะเนี่ยเดินไปรับบิณฑบาตออกไปบิณฑบาต ตามด้วยพระลักขณะพระลักขณะเนี่ยเห็นพระโมคคัลลานะเนี่ยมองขึ้นไปด้านบน แล้วก็ยิ้มก็มีความสงสัยว่า ท่าน ผู้เจริญท่านมองอะไรถึงได้ยิ้ม นะพระโมคคัลลานะก็ไม่ได้กล่าวอะไรบอกว่าเดี๋ยวไปยังวัดเวฬุวันก่อนเราจะ บอกแก่ท่าน ซึ่งพระองค์ทรงประทับอยู่ที่นั้นเปรตตนที่ชื่ออาชคลเปรต สูงถึง25โยชน์ สูง25โยชน์เมื่อมาห่มคลุมไว้ แล้วขาเนี่ยแลบ ออกมาจากจีวร เปื้อนโคลน สุลต่านเศรษฐีหันไปเห็นก็บอกว่า พ่อคนเนี้ย เป็นนักเที่ยวกลางคืน โจรนี้ก็เปิดผ้าออกมาดูเห็นเศรษฐี แล้วก็บอกว่าเรารู้แล้ว เราเนี่ยจะทำไม่มีความโกรธเพราะว่าเป็นผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นถึงโสดาบันนะไม่มีความโกรธมีความเมตตาสูงมาก ก็เลยคิดว่าอะไรหนอที่ทำให้เศรษฐีเนี่ยโกรธได้ ไปสืบดู ได้ยินมาว่า เศรษฐีเนี่ย สร้างกุฏิถวายพระพุทธเจ้าด้วยการนำทองคำเห็นนะที่จุดนี้นี่เอง อันนี้เป็นถ้ำของพระโมคคัลลานะ ถ้ำพระโมคคัลลานะกุฏิของพระองค์เพื่อลงไปรับบิณฑบาต เทวทัตเนี่ยแอบอยู่ทางด้านบน แล้วกิ้งหินลงมา เพื่อจะ ผมคิดว่าอากิเวสเวตนะโคตร บาลีพูดแล้วลิ้นจะพันกันนะเนี่ย พัดให้พระองค์อยู่ข้าง ข้างพระวรากายของพระองค์นะคือพัด ที่คณะขาเข้ามาเนี่ย ทูลจากพระองค์ อันนี้เป็นน่าจะเป็นของชาวศรีลังกาหรือเปล่านะ ส่วนมากชาวศรีลังกาจะชอบประดับเป็นธงทิว เรามาเนี่ยได้เห็น
ขึ้นยอดเขาคิชฌกูฏ ขึ้นไปที่ กุฏิของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็สูงมาก คนวันนี้ก็เยอะ
พระอุปถาก
เวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังกตมโนชิตวามุนินโทตันจายตุทวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโส
ครับ